เอ้านั่นมันช้างน้อยบาดเจ็บเนี่ยไอ้ส้มตำช่วยน้องหน่อยลูกเออพาน้องไปรักษาหน่อย ทำอะไรอ่ะอุ้ยเก็บกล้วยเก็บกล้วยไปทำไมลูกอู้เอาไปให้ช้างน้อยกินอู้รักษาช้างน้อยจนหายอู้ดูดิดูอบอุ่นจังเลยลูกเก่งมาก วันหนึ่งผ่านไปโอ้โหช้างน้อยโตเป็นผู้ใหญ่มากแล้วโอ้โหแล้วก็ต้องจากกันส้มตำอู้แม่ช้างน้อยรับไปแล้ว วันหนึ่งผ่านไปโอ้โห บ้านไอ้ส้มตำเกิดน้ำท่วมโอ้ สูงมากเลยญาติพี่น้องอะไรติดอยู่บนหลังคาทำไงดีเอา ช้างที่ไอ้ส้มตำเคยช่วยไว้เนี่ย กลับมากับแม่โอ้โหมาช่วยไอ้ส้มตำออกไป โอ้เก่งมากเลยช้างน้อย ขอบใจนะที่ช่วยไอ้ส้มตำมา ส้มตำปลอดภัยแล้ว พอไอ้ส้มตำโทรไปถามแม่เป็นไงบ้างอะน้ำท่วมมือหายยังอู้ดีแล้ว พอส้มตำคิดถึงไอ้ส้มตำ ลางานกับเจ้านายแล้วก็ซื้อของไปฝากไอ้ส้มตำมาถึงบ้านเจอไอ้ส้มตำอู้ดีใจมากเลยกระโดดกอดไอ้ส้มตำ ให้แม่ทำกับข้าวให้กินส้มตำ กินข้าวกับพ่อกับแม่พร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่กันอย่างมีความสุข Happy ending